สมุทรปราการครับ
ค่ะแหมถ้าพูดถึงสภาพอากาศช่วงนี้เนี่ยก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะบางคนถ้าเตรียมร่างกายเตรียมสุขภาพไม่ดีไม่เป็นไรค่ะวันนี้พวกเราไม่ได้เป็นหมอแต่เป็นห่วงพี่ปอภาคภูมิมีอะไรดีๆมาฝากอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่
แน่นอนพี่กิ้งย้ายมาตรงนี้แล้ว
อ่า
กล็อกเดียวที่เห็นบ่อยๆ วันนี้ต้องโปรโมชั่นเด็ดแน่นอนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สวัสดีพี่กิ้งครับวันนี้สองท่านด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
คือเพิ่งเพิ่งมาสดในสตูนี้ครั้งแรกเลยนะ ตอนนี้คือแปดนาฬิกากับอีก
อืม
สามสิบห้านาทีครับ ใครเปิดอมรินทร์ดูข่าวเครียดนะ เดี๋ยวปรับเปลี่ยนอารมณ์กันนิดหนึ่งครับ คนเราพออายุมากขึ้นพี่กิ้งมันจะมีปัญหา สาม อย่างด้วยกัน
ค่ะ
หนึ่ง เรื่องของสายตา สอง เรื่องของสมอง สาม เรื่องของภูมิคุ้มกัน วันนี้ปกติเวลาใครมีปัญหาเกี่ยวกับสายตา สมองภูมิคุ้มกันต้องกินยา พอกินยาสิ่งที่มันตามมาคือสะสมในตับในไต
อืม เป็นเอฟเฟกต์นะ
เอฟเฟกต์จริงปล่อยไว้อันตรายแล้วก็มันสะสมพออายุมากขึ้นอ่ะมันมีปัญหาเกี่ยวกับไตกับตับ วันนี้ผมให้กินเป็นรูปแบบของซุปปลาคือจริงๆอ่ะคนไทยคุ้นเคยกับคำว่าซุปไก่แต่ซุปไก่ข้อเสียคือเวลามันกินโทษครับมันมีเรื่องของกลิ่นคาวแต่ซุปปลาตัวนี้ถ้าพี่กิ้งฟังหรือท่านผู้ชมฟังก็ตกใจนี่คือการร่วมผลิตกันระหว่างสองบริษัทยักษ์ใหญ่เอาบริษัทแรกก่อนครับขอวิดีโอขึ้นมาหน่อยเนาะไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ค่ะ
ผู้ผลิตเครื่องดื่มช้างผู้ผลิตน้ำดื่มช้างหรือผู้ผลิตเครื่องดื่มโอชิผมเชื่อว่าถ้าพูดชื่อนี้ทุกคนรู้จัก้
โอ
มาตรฐานค่อนข้างสูงผมมาในนามของบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนนั้นมาตรฐานอย่างแรกก่อนมาตรฐานค่อนข้างสูงสองตัวนี้ร่วมกับบริษัทไทยยูเนียนจำกัดมหาชนเป็นบริษัทมหาชนเหมือนกันคือผู้ผลิตซีเล็คทูน่า
ค่ะ
ถ้าใครเคยกินซีเล็คทูน่าครับมันจะเรียกว่าบริษัทไทยยูเนียนจำกัดมหาชนจะเด่นเรื่องปลาทูน่ามากที่สุดในประเทศไทยเพราะทั้งจำหน่ายในประเทศไทยแล้วก็ส่งออกไปยังต่างประเทศเนาะข้อดีของการกินปลาทูน่าคือมันช่วยบำรุงร่างกายได้เยอะมากแต่ข้อเสียไม่อย่างเดียวคือราคาค่อนข้างสูงวันนี้บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนก็เลยจับมือกันเอาส่วนประกอบของปลาทูน่าที่มีประโยชน์กับคนไทยอ่ะมา mix รวมกันแล้วส่งออกไปวิจัยที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วส่งกลับมาบรรจุภัณฑ์นะในโรงงานของไทยเบเวอเรจจำกัดและเป็นโรงงานที่ผลิตเครื่องดื่มโอชิซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักอยู่แล้วเราตัดกลิ่นคาวจากปลาออกให้คุณกินง่ายแล้วตัวนี้ปกติเราวางจำหน่ายตามท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตบิ๊กซีโลตัสแสดงถึงอะไรครับมาตรฐานที่ค่อนข้างสูงแล้วเวลาคนกินซุปปลาหนึ่งสิ่งที่กลัวมากคือกลิ่น
ค่ะ อืม
พี่กิ้งอันนี้ตัวนี้ขออนุญาตกล้องจับมาหน่อยเนาะแล้วขอ insert ลงนิดหนึ่งครับตัวนี้เป็นกลิ่นเบอร์รี่นะครับเป็นกลิ่น
อุ๊ยตัวใหม่นี่
ตัวใหม่ถูกต้องเป็นกลิ่นเบอร์รี่กินง่ายมากใครกลัวเรื่องของกลิ่นคาวตัวนี้ไม่ต้องกลัวกินแบบนี้เลยนะขออนุญาตกล้องจับหน่อยพี่กิ้งกินได้เลยแบบนี้อืม
อ๋อ โอ้โฮ
อร่อยปกติพี่กิ้งเวลาจะกินพวกซุปไก่อะต้องกันจมูก
กลั้นใจเลย
หนึ่งสองสามแล้วกินเข้าไปแต่กินซุปปลาตัวนี้กลิ่นเบอร์รี่กินง่ายผมย้ำครับสามส่วนใหญ่ๆขอส่วนประกอบขึ้นมาหน่อยครับหนึ่งเราใส่ zinc zinc ตัวนี้มันช่วยอะไรครับบำรุงและเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายภูมิดีเขาบอกว่าร่างกายแข็งแรงภูมิดีก็บอกว่าโรคภัยไข้เจ็บไม่ถามหา
อืม
สองนอกจาก zinc ครับเราใส่ตัวโอเมก้าสามที่เห็นขวามือบนหน้าจอและวิตามิน เอ มันช่วยอะไรครับบำรุงสายตาพอคนเราอายุมากขึ้นครับสายตามีปัญหาเช่น
ค่ะ
ตาผ้าตามัวตาแห้งหรือปล่อยไว้ตาอาจจะมองไม่เห็นและสุดท้ายท้ายที่สุดนะครับเราใส่เราใส่ในส่วนของตัวอ่าโทษครับลูทีนที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของสายตาแล้วก็โอเมก้าสามก็คือสมองโดยตรงอ่ะสมองโดยตรงดังนั้นใครไม่เคยเปิดใจผมจะแบบนี้นะซิงค์อย่างแรกก่อนคือเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายภูมิดีร่างกายแข็งแรงภูมิดีสุขภาพดีสองเราใส่ในส่วนของตัวโอเมก้าสามแล้วก็ตัววิตามินเอที่ช่วยบำรุงสมองความจำพออายุมากขึ้นอ่ะหลายคนหลงหลงลืมเช่น
อืม บำรุงสมอง ค่ะ ค่ะ อืม
ปิดไฟแล้วหรือยังปิดเตาแก๊สแล้วหรือ้ยังซึ่งระยะสั้นมองเป็นเรื่องตลกได้ระยะยาวโทษนะลืมลูกลืมหลานนี้ไม่มีความสุขและสุดท้ายตัวนี้เราใส่ตัวลูทีนเนาะช่วยบำรุงสายตาใครตาผ้าตามัวตาแห้งอยากให้ลองกินตัวนี้รับรองว่าสามส่วนคุณได้เต็มๆครับให้ดูคนที่รับประทานหน่อยเนี่ยคุณลุงท่านนี้
โอ ค่ะ
ปกติคนที่อายุแบบนี้เวลาจะเล่นคอมพิวเตอร์มันต้องใส่แว่น
โอ้ ต้องใส่แว่นแล้วค่ะ
ต้องใส่แว่นต้องใส่แว่นแล้วเนี่ยแต่คุณลุงท่านนี้รับประทานตัวซุปปลาทูน่าตัวสูตรลูทีนของเราตัวนี้พอกินแล้วเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยเล่นจอคอมพิวเตอร์ได้ตามปกติมือถือได้ตามปกติแล้วนอกเหนือจากสายตาดีขึ้นสมองความจำดีขึ้นแล้วชีวิตมีความสุขมากขึ้นคุณพี่ผู้หญิงท่านนี้เช่นเดียวกันครับปกติพออายุมากขึ้นก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับสายตา
อืม
ร่างกายคือสามวันดีสี่วันไข้ตอนเช้าตื่นมาไม่สดชื่นไม่กระปรี้กระเปร่าแต่ตัวนี้ใครอายุมากขึ้นพอรับประทานอ่ะมันช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายภูมิดีร่างกายแข็งแรงภูมิดีก็สู้กับพวกชีวิตประจำวันได้ตามปกติคนเราพออายุมากขึ้นปัญหาเหล่านี้มันตามมาเป็นเรื่องปกติผมย้ำเนาะสายตาได้สมองได้และภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้ขออนุญาตกล้องจับมาตัวตัวที่สินค้าของเราหน่อยปกติพี่กิ้งปกติระวังจำหน่ายตามพวกท็อปบิ๊กซีโลตัสอ่ะหนึ่งกล่องใหญ่แบบนี้บรรจุหกขวดใหญ่นะเราขายอยู่สองร้อยหกสิบห้าบาทรวมค่ารถค่าราประมาณสามร้อยบาทสองกล่องยังต่ำคือราคาประมาณหกร้อยบาท
อืม ค่ะ โอ้ แล้วกว่าจะไปแบกมาเองอีก
ถูกต้องแบบไปเองอีกสามกล่องคือเก้าร้อย สี่กล่อง หนึ่งพันสองร้อย วันนี้สี่กล่องผมปรับราคาเหลือแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เฮ้ย
แล้วใครโทรมาก่อนสักแปดโมงกับอีกห้าสิบนาทีผมมีเวลาให้โทรประมาณสิบนาทีนิดๆผมจะขออนุญาตแถมเป็นเซตกระเช้าให้แบบนี้อีกหนึ่งเซต
ค่ะ โอ
จริงๆแล้วก็แถมเซตแบบนี้ให้อีกหนึ่งกล่องเป็นแถมทั้งหมดสองกล่องคุณจ่ายจริงๆอ่ะอย่างต่ำครับอันนี้นะหนึ่งกล่องสามร้อย
้
สองกล่องหกร้อย สามกล่องเก้าร้อย สี่กล่อง หนึ่งพันสองร้อย ผมปรับเหลือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าก่อนและผมแถมสองกล่องนี้กระเช้าหนึ่งและเป็นกล่อง
โอ้โฮ
box set แบบนี้หนึ่งแบบนี้จ่ายเก้าร้อยเก้าสิบเก้าและบริการเก็บเงินปลายทางอ่ะไปดูโปรรอบที่หนึ่งพร้อมกันทั่วประเทศวันนี้ใครเปิดข่าวเช้าวันนี้ผมย้ำเนาะ ใครอยากดูแลทั้งสมองสายตาและภูมิคุ้มกันเนี่ยปกติหนึ่งกล่องใหญ่บรรจุหก หกขวดใหญ่นะหนึ่งกล่องใหญ่บรรจุหกขวดเราขายอยู่เกือบสามร้อยบาทสองกล่องหกร้อย
อืม
สามกล่องเก้าร้อย สี่กล่อง หนึ่งพันสองร้อย วันนี้ปรับก่อนเลยเหลือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าและใครโทรมาก่อน แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีตอนนี้มีเวลาให้โทรสิบนาทีตอนนี้ แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีผมแถมหนึ่งกล่องใหญ่และผมแถมเซ็ตกระเช้าให้อีกที่บรรจุห้าขวดเซตนี้รวมสามสิบห้าขวดรับประทานได้เดือนกว่าๆใครสนใจไม่ต้องกดอะไรเลยกดแค่หนึ่งหกหนึ่งแปดไม่ต้องกดศูนย์สองนำหน้านะกดแค่หนึ่งหกหนึ่งแปด
โอ้ ค่ะ แล้ว คิว อาร์โค้ด นี่สแกนเลยได้ไหมคะ?
คิว อาร์ Code สแกนก็ได้หรือ
อา
at sign ครับ ที วี ดี หนึ่งหกหนึ่งแปด ก็ได้เนาะบอกกันนี้ครับปกติหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งกล่องใหญ่เนาะเราขายเกือบสามร้อยบาท
ค่ะ
สองกล่องหกร้อย สามกล่องเกือบเก้าร้อยบาทสี่กล่องประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทผมปรับเหลือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าใครโทรมาก่อน แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีเอาไปเพิ่มอีกหนึ่งกล่องและเอาเซ็ตกระเช้าเพิ่มอีกหนึ่งเซตใครสนใจหมดนี้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าและบริการเก็บเงินปลายทางกดแค่สี่ตัวครับหนึ่งหกหนึ่งแปดย้ำครับหนึ่งหก หนึ่งแปด กลับไปดูส่วนประกอบไปหนึ่งรอบให้ดูส่วนประกอบหน่อยบางคนอยากจะกินอะไรที่ไม่ต้องกินยาพอกินยามันสะสมในไตสะสมในตับเนาะผมให้ดูส่วนประกอบไปหนึ่งรอบคือตัวนี้ผมย้ำว่าดูแลสามอย่างหนึ่งสายตา
อืม
สายตาตัวนี้เราใส่ลูทีนครับเราเพิ่มโอเมก้าสามและวิตามิน เอ ช่วยบำรุงเกี่ยวกับความจำบางคนหลงหลงลืมอ่ะพออายุมากขึ้นถ้าลืมลูกลืมหลานนี่ไม่มีความสุขและสุดท้ายตัวนี้ใส่ซิงค์เพื่อเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายก็ว่าภูมิดีอ่ะโรคภัยไข้เจ็บไม่ถามหา
ค่ะ อันนี้จริง
นี่เรื่องจริงนะหนึ่งกล่องตัวนี้ประมาณเกือบสามร้อยบาทเนาะสี่กล่องอย่างต่ำ
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย ปรับเหลือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าใครโทรมาก่อน แปดโมงห้าสิบ ผมแถมเพิ่มอีกสอง สองกล่องใหญ่อะไปดูโปรรอบที่สองพร้อมกันเลยครับย้ำครับปกติหนึ่งกล่องใหญ่ราคาขายรวมค่ารถค่าลาเนาะเกือบสามร้อยบาทอ่ะขอโปรขึ้นไปเลยเนาะสองกล่องใหญ่ประมาณหกร้อยบาทสามกล่องใหญ่ประมาณเก้าร้อยบาทสี่กล่องใหญ่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย วันนี้ผมปรับเหลือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าและใครโทรมาก่อน แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีเหลือเวลาอีกเก้านาทีผมให้อีกหนึ่งกล่องใหญ่และอีกหนึ่งเซต box ใครสนใจเซตนี้จ่ายเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าไม่ต้องกดศูนย์สองนำหน้าครับกดแค่หนึ่งหกหนึ่งแปดย้ำหนึ่งหกหนึ่งแปดแต่ใครเอาเซตใหญ่ยังไงก็คุ้มกว่าเพราะเซตใหญ่แบบนี้ครับพี่กิ้งเซตใหญ่ปกติหนึ่งกล่องเกือบสามร้อยบาทใช่ไหมสิบกล่องยังต่ำเกือบ
ค่ะ
สามพัน บาทวันนี้ปรับเหลือ
อ้อ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท
โอ้โฮ
คือลดไปเกือบครึ่งและใครเอาเซตใหญ่อะแถมแก้วน้ำกับเซตแปดขวดให้ฟรีด้วยใครจะเอาเซตใหญ่ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนี่ขวามือมีแปดขวดแถมให้แล้วมีแก้วน้ำแถมให้ใครจะเอาเซตใหญ่ก็แจ้ง
อ๋อ ค่ะ
call center เอาเซต หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเนาะหรือใครจะเอาเซตเก้าร้อยเก้าสิบเก้าก็ได้หนึ่งหกหนึ่งแปดย้ำไม่ต้องกดศูนย์สองนะครับกดแค่หนึ่งหกหนึ่งแปดย้ำกดแค่หนึ่งหกหนึ่งแปดหรือ ไลน์ แอดครับ แอท ที วี ดี หนึ่งหกหนึ่งแปด หรือสแกน คิว อาร์ Code ผมย้ำเนาะเซตใหญ่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทคุ้มกว่าเพราะลดเกือบครึ่งแต่เซตเล็กคือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบริการเก็บเงินปลายทางสมองภูมิคุ้มกันและสายตาจากไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับหนึ่งหกหนึ่งแปดบริการเก็บเงินปลายทางครับ
อืม คุ้มจริง เพราะปกติกิ้งอะกินวิตามินบำรุงทั้งโอเมก้าก็ต้องกินสายตาก็ต้องกิน
ครับ ถูกต้องครับ
ภูมิคุ้มกันก็ต้องกิน สามเม็ดเข้าไปแล้วแต่อันนี้คือแค่ขวดเดียวเลยอะ
ถูกต้อง ขวดเดียว แล้วไม่คาวด้วยบำรุงสมองสายตาและภูมิคุ้มกันย้ำนะหนึ่งหกหนึ่งแปดบริการเก็บเงินปลายทางเก้าเก้าเก้าก็ได้หรือ
อ๋อ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ก็ได้วันนี้คุ้มแน่นอนครับ
ในช่วงปลายปีแบบนี้แนะนำเอาเซตใหญ่คุณผู้ชมเพราะว่าเก็บไว้จับฉลากยังได้หรือว่ามอบให้กับคนที่รักเป็นของขวัญในช่วงปลายปีก็ยังได้
ใช่ครับ นี่นี่ ถูกต้องเนี่ย ใช่ครับนี่เซตใหญ่แถมอันนี้เลยพี่กิ่งเนี่ยแก้วน้ำกับแปดขวด
ค่ะ อ่ะคุณผู้ชมกดให้ทันรสใหม่รสเบอร์รี่ดื่มง่ายด้วยนะคะบำรุงง่ายๆแค่กล็อกเดียวยามเช้าทุกวันได้เลยค่ะ
ครับ
อืม
น้องไข่มุกกับพี่ต้นเอาสักกี่ขวดดีคะ
ขอหนึ่งเซตเลยค่ะ
ของแรกเลย
ได้เลยนะ
<laughs> บำรุงสมองกันก่อนเลยนะพวกเรา
ดีมากฮะ
ค่ะ แหมซื้อดื่มเองก็ดีซื้อฝากก็ได้นะคะคุณผู้ชม แต่ว่าวันนี้น่าเสียดายมากๆเลยค่ะ ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ลากันไปด้วยความน่ารักของสมาชิกใหม่ค่ะสามลูกนกฟลามิงโก ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะเพิ่งฟักออกมาเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ ความน่ารักของน้องๆเนี่ยจะน่าเอ็นดูขนาดไหนวันเสาร์อาทิตย์นี้ใครไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหน
ฮะ
ก็สามารถไปที่นี่ได้ค่ะสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรี แต่ว่าวันนี้พวกเราทั้งสี่คนขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันหกโมงตรงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ